โอ้ โอ้ เพิ่นย่างหาอีหยังอันน่ะพี่น้องเอ้ย คนที่บ่าวลีแบ่งปันตอนกลางคืนเมื่อก่อนนะพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นหันย่างหาอีหยังอันน่ะ โอ้ <laughs> บ่าวลีสิเอาเงินไปให้เพิ่นก่อน พอได้ซื้อน้ำเย็นๆ กินพี่น้องเอ้ย ฮู้ ใช่ เดินไปไหน บ่ได้ยินเลยพี่น้องเอ้ย ใช่ พี่ชายครับ เดินไปไหนครับ <laughs> พี่ชาย เดินไปไหน ฮะ เดินไปไหน เอาไปซื้อน้ำเย็นๆ กินนะ เดินไปไหน แล้วไม่มีแมสใส่เหรอ
ไม่
ได้ใส่ เอ้ย พูดชัดแล้วนี่ พูดเสียงดังแล้วนี่ ฮะ
พูดได้ไหม
พูดขึ้นดีแล้วใช่ไหม
เสียงมันก็ไม่ค่อยมีอะ
อ๋อ แต่ผมถามวันก่อนเสียงเบาๆ แต่เดี๋ยวนี้เสียงดีขึ้นแล้วนี่
คือมันก็ออกไง
บางทีก็ออก
คล้ายๆ เป็นโพรงอะ
อ๋อ แต่พี่พูดรู้เรื่องหมดเลยใช่ไหม รู้จักหมด
ไม่ทุกอย่างหรอก
ไม่ถึงทุกอย่าง อ๋อ
เอาไว้ทำธุระอะไรเงี้ยนะ
แล้วอะไรที่เก็บพะรุงพะรังในตัวนี่คืออะไร ฮะ
เศษขยะ
เศษขยะ เก็บไปทิ้งหรือเก็บไปทำอะไร เก็บไปทิ้งเหรอ <laughs> ผมเห็นเดินเก็บไปเรื่อยๆ รองเท้าก็ไม่มีใส่ ปกติมีใส่ไหม
คนละอย่าง
อ๋อ แล้วไม่ร้อน ร้อนเท้าเหรอ ไม่ร้อนเท่าไหร่ <laughs> แล้วมีคนเอาให้ใส่บ้างไหม เคยมีไหม แต่พี่เอาไปทิ้งเหรอ ทำไมไม่ใส่แล้ว
ใส่ไม่ได้ คู่มันจะใหญ่
คู่มันจะใหญ่ แล้วบางทีเห็นเปลี่ยนเสื้อผ้านะ คนเอาให้เหรอ แล้วเสื้อผ้านี้เอามาจากไหนเนี่ย เชือกที่ในถังขยะหรือยังไง เชือกเขาทิ้ง อ๋อ
ที่วางไว้ตาม
โอ้แล้วได้อาบน้ำอะไรบ้างไหม
น้ำ
อาบที่ไหน ในคลอง อาบน้ำในคลอง อ๋ออาบก็ไม่มีสบู่อะไรเลย อาบน้ำเปล่าๆนี่
ก็ มีก็ตัก ตัก
มีที่ตักเอา
แล้วก็ตัก ตัก
แล้วข้าวน้ำมีใครให้กินบ้างไหมครับ วันนี้มีใครให้ข้าวน้ำกินบ้างไหม กินหรือยังตั้งแต่เช้ามาเนี่ย กินแล้ว อ๋อ มีทุกวันไหมล่ะ มีทุกวันไหมคนให้กิน มีทุกวัน
เช้าเย็นอะไรนะมื้อวันก็มี
เช้าเย็นเขามีให้กินตลอดใช่ไหม อ๋อเออโอ้ยแล้วนะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อายุ29โอ้ยังไม่ถึง30อ๋ออายุ29ปี อ๋อเคยมีครอบครัวอะไรไหม เคยมีครอบครัวอะไรไหม
แต่ว่าเลิกกันไปแล้วไง
เคยมีแต่เลิกกันไปแล้ว ไอเหรียญ นั้นก็เขาให้มาเหรอ คนให้มาใช่ไหม อ๋อเคยมีแต่เลิกกันไปแล้ว เออ
เดี๋ยวก็มันก็กลับมาไง เราไม่ได้ไปไหนอ่ะ
แล้วนอนที่ไหนเรื่อยเปื่อย
ข้างทางนี่แหละ
นอนไปตามข้างทางตามถนนนั่นนี่นะ อ๋อ
ไปไม่ไหวก็ ไป ก็
แต่ข้าวน้ำก็ไม่เคยอดใช่ไหม
เพราะถ้าไปอย่างนั้นมันก็
ผมนึกว่าน้าพูดไม่รู้เรื่องน้าก็พูดรู้เรื่องหมดเลยใช่ไหมแต่เห็นเดินไปผมนึกว่าเอ้ยน้าเป็นอะไรวะ พี่เป็นอะไรแต่มาคุยด้วยก็พูดรู้เรื่องหมดเลย
ใช่มันฟังไม่เข้าใจไง พอมันพูดไม่เข้าใจแล้วมันก็พูดไม่รู้เรื่อง
เหรอแล้วเห็นเสียงเบาเสียงเบาเบาบางที
เขาบอกถ้ามันพูดไม่รู้เรื่องแล้วเราไปพูดก็ฟังไม่เข้าใจอยู่ดี
เออแต่ว่าแต่เอ้ยแต่เสีย
ยาวมันก็เสียเวลาเราอีก
งดีขึ้นเยอะเลยนะ อ๋อ จำผมได้ใช่ไหม แต่ก่อนผมเลี้ยงข้าวอยู่ตรงโน้นจำได้ใช่ไหม อ๋อ ผมซื้ออะไรให้ตอนนั้นน่ะหมูปิ้งหรืออะไรวะ นานแล้วแหละ ตอนกลางคืนน่ะตอนกลางคืนน่ะ เออเออที่ซื้อมาให้น่ะ อืม
อยู่คนเดียวมันพูดไม่ได้ก็บอก ก็บอก
แต่อ๋อเสียงนี่ถ้าพูดบ่อยมันก็จะได้ยินใช่ไหมหรือยังไง
ก็
แต่มันเจ็บคอไหมคอนี่เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บนิดหน่อย เจ็บเยอะอยู่ มันจะเป็นรูเล็กๆอย่างนี้เหรอ อ๋อ <laughs> แต่ตอนนี้ผมเห็นว่าเสียงพี่ดีขึ้นเยอะมากเลยนะแต่ก่อน อ๋อ เออ เอาเห็นไปซื้อน้ำไปซื้อกาแฟอะไรเย็นๆกินอากาศร้อนๆครับโชคดีไป เออดึงกางเกงขึ้นด้วย <laughs> พี่น้องเอ๋ยเนาะ คนที่บอลลี่แบ่งปันตอนกลางคืนนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นกะ ตอนแรกบอลลี่คิดว่าเพิ่นบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอีหยังพี่น้องเอ๋ยพอมาคุยด้วยกับเพิ่นเพิ่นว่าฮู้จักเบิดน่ะ <laughs> บอลลี่ก็งงอ่ะ แต่เพิ่นก็เก็บไปจังซั่นพี่น้องเอ๋ยเก็บไปเรื่อยเปื่อยแบบนี้ บอลลี่งงๆอยู่คือกันพี่น้องเอ๋ย เป็นย่างไปของเพิ่นเรื่อยเปื่อยอ่ะบอลลี่มาคุยว่าเพิ่นฮู้เรื่องหมด ถามอีหยังกะ แต่เหมือนเป็นสติเลอะเลือนบ่หรือจังไดพี่น้องเอ๋ยงงเลยงงไปเบิดเลยบ่ลี <laughs> เพิ่นก็ย่างไปของเพิ่นจังซั่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยพี่น้องเอ๋ยเนาะ เออก็ย่างไปเก็บไปเก็บขยะเก็บอีหยังไปจังซะ พี่น้องเอ๋ย นะ ก็โอเคพี่น้องเอ๋ยบ่ลีมาแบ่งปันเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อน้ำไปซื้อกาแฟเย็นๆกินพี่น้องเอ๋ยอากาศร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ๋ยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้เบิดสุคนบ่ว่าสิอยู่ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้องเอ๋ย